สวัสดีครับ ในวิดีโอชุดนี้เราจะมาต่อจากวิดีโอชุดที่หนึ่งครับ ซึ่ง เป็นการนำเสนอให้ท่านทราบว่า ทำไมวัตถุประสงค์และผลลัพธ์ที่สำคัญหรือ Objective and Key Result จึงมีความสำคัญสำหรับองค์กรนะครับ เราได้พูดกันไปแล้วครับว่าการที่องค์กร จะมีความสำเร็จก้าวหน้าไปได้เนี่ยแน่นอนครับว่าความชัดเจนของวัตถุประสงค์และผลลัพธ์หลักหรือผลลัพธ์ที่สำคัญ นั่นเปรียบเหมือนกับการนำทางขององค์กรของท่าน ให้สามารถที่จะรู้ถึงเคล็ดลับที่ชัดเจนของปลายทางเป้าหมายเหมือนกับการขึ้นไปสู่บนยอดเขาแห่งความสำเร็จร่วมกันนะครับ ในวิดีโอชุดนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่จะทำให้เรื่องนี้ความสำเร็จร่วมกันเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างเป็นรูปธรรมครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นองค์กรที่ได้รับภารกิจมาจากผู้บริหารระดับสูง หรือว่าจะเป็นองค์กรที่เป็นประเภทองค์กรไม่แสวงหากำไร องค์กรที่ต้องทำไปเพื่อให้บรรลุตามภารกิจหรือ mission บางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนก็ตามครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่ทำให้ภารกิจนั้นหรือ mission นั้นนะครับ มันบรรลุได้อย่างชัดเจน ด้วย ผลลัพธ์ที่ต้องการที่ชัดเจน และก็การดูถึงความก้าวหน้า ก่อนที่จะไปถึงรายละเอียดเนี่ยเรามาทำความเข้าใจถึงความหมายของ คำสองคำที่สำคัญที่เรากำลังจะพูดถึงคือวัตถุประสงค์หรือ objective หรือตัว O กับอีกอันนึงคือผลลัพธ์หลักหรือผลลัพธ์ที่สำคัญหรือ Key Result หรือ เค อาร์ นะครับ วัตถุประสงค์เป็นตัวอธิบายว่าเราต้องการอะไร อะไรคือสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดสำหรับองค์กรของเราสำหรับทีมของเรา และเราต้องการที่จะบรรลุมันอย่างจริงจังอย่างแท้จริงมันเป็นแรงบันดาลใจมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความกล้าหาญที่จะเดินไปให้บรรลุตามภารกิจหรือ mission ที่เรากำหนดไว้นะครับ ขณะที่ Key Result หรือว่า เค อาร์ คือตัวที่บอกว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าวัตถุประสงค์หรือผลลัพธ์นั้นนะบรรลุได้อะไรคือความเป็นรูปธรรมที่เราสามารถที่จะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ทั้งวัตถุประสงค์และผลลัพธ์ที่สำคัญ สิ่งที่เป็นเกณฑ์ที่สำคัญนะครับ เรามาดูเรื่องของหลักเกณฑ์ที่สำคัญกัน เกณฑ์ที่สำคัญคือมันต้องเป็นสิ่งที่เราอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงใน สามสิบถึงเก้าสิบ วันข้างหน้าครับ และในขณะเดียวกันตัว Key Result หรือผลลัพธ์หลักผลลัพธ์ที่สำคัญ ต้องมีเกณฑ์ที่สำคัญคือสามารถที่จะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่เรากำหนดไปได้ อันนี้คือหลักเกณฑ์หลักใหญ่ใจความของคำจำกัดความหรือความหมายของคำว่า objective and key result นะครับ ทีนี้ แล้ว นอกจากที่ มีความหมายแบบนี้แล้วยังมีแบบอื่นอีกไหม แน่นอนครับว่ามีครับว่าเนื่องจากว่า วัตถุประสงค์และผลลัพธ์หลักหรือผลลัพธ์ที่สำคัญเนี้ยเป็นสิ่งที่เราต้องร่วมกันภายในองค์กรทั่วทั้งองค์กร ดังนั้นแล้วจึงมีความสำคัญและมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดครับ ที่เราจะต้องมีการสื่อสารถ่ายทอดและสร้างความเข้าใจให้เกิดขึ้นทั่วทั้งองค์กร ซึ่งแน่นอนมันมีวิธีการมันมีรายละเอียดมันมีเคล็ดลับตรงนี้ ซึ่งเราจะได้มีการพูดถึงใน รายละเอียดในวิดีโอชุดต่อๆไปนะครับ เรามาสรุปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่ว่าท่านจะเป็นองค์กรประเภทไหนก็ตามหรือว่าท่านจะเป็นคนที่ทำงานโดยมีการมอบหมายงานจากผู้บังคับบัญชาหรือเป็นตัวทีมงานท่านสามารถที่จะทำให้ภารกิจที่มันอยู่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันมีความชัดเจนจับต้องได้ในผลลัพธ์ที่ต้องการร่วมกันในขณะเดียวกัน ท่านก็สามารถที่จะเห็นถึงความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นในผลลัพธ์ที่สำคัญนั้นด้วยนะครับ และ ทั้งวัตถุประสงค์และผลลัพธ์ที่สำคัญ ย่อมที่จะสร้างให้เกิดขึ้นได้เมื่อเรามี commitment มีเขาเรียกว่าความมุ่งมั่นการร่วมมือร่วมใจกันในการทำงานเป็นทีมทั่วทั้งองค์กร ผลลัพธ์หลัก ที่เราต้องการให้เกิดขึ้นและ การวัดถึงความสำเร็จของผลลัพธ์หลักที่ต้องการให้เกิดขึ้นต้องสะท้อนกับวัตถุประสงค์ที่เรากำหนดไว้ซึ่งเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เราต้องการเห็นภายใน สามสิบถึงเก้าสิบ วันข้างหน้านั่นเองนะครับสำหรับรายละเอียดของการไปพัฒนาเรื่องของ OKR เราติดตามกันในวิดีโอชุดถัดไปครับขอบคุณครับ